Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ถ้าฟังตรงวันน่าจะเป็น วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะก็ก้าวเข้ามาสู่ไตรมาสที่ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมี วันนี้จะมารีวิวคอร์สนะซึ่งเป็นคอร์สอีกคอร์สหนึ่งที่ผมไปเรียนกับพี่จุ้ยศุ บุญเลี้ยงนะ เรียกว่าพี่จุ้ยเปิดคอร์สไหนก็ตามไปเรียนนะครับ เป็นแฟนคลับนะก็เคยเล่าให้ฟังแล้วตั้งแต่คอร์สการเขียนนะ แล้วก็ เขียนด้วยใจยังไม่พอนะก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนคอร์สแปรรูปความฝัน นะ แล้วก็สุดท้ายก็ไปเรียนคอร์สที่ ที่กำลังจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือจุ้ยสอนจีบนะครับ เล่าคอร์สจุ้ยสอนจีบให้ฟังครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ตอนแรกพี่จุ้ยเขาเปิดคอร์สเนี่ยเขาเปิดสามคอร์สรวดเลยนะก็คือเรื่อง เขียนด้วยใจยังไม่พอก็สอนการเขียนอันนั้นผมเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็แปรรูปความฝันก็ก็เรียนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้จุ้ยสอนจีบเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นคอร์สกึ่งกึ่ง marketing อะนะแล้วผมก็ เอาตรงๆก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจทำอะไรมากมาย แต่แต่อดไม่ได้ครับผมชอบบรรยากาศนะบรรยากาศที่พี่จุ้ยสอนเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่แบบเป็นกันเอง เป็นลักษณะที่แบบ เหมือนพี่น้องคุยกันนะแล้วก็เราเรานอกจากได้คุยกับพี่จุ้ยนะซึ่งก็เป็นไอดอลของผมเนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้หลายคนก็กรุณาติดตามฟัง Nopadol's Story Podcast ด้วยก็เลย ยิ่งยิ่งรู้สึกใกล้ชิดกันนะครับ แล้วพี่จุ้ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ จะเรียกว่าไม่ได้จัดคอร์สครั้งเดียวแล้วจบนะก็เดือนหนึ่งนะครับเพราะนั้นเจอกันครั้งละสองชั่วโมงแล้วก็สี่ครั้งนะแต่พี่จุ้ยก็จะเป็นลักษณะว่าสองชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงแรกก็อาจจะเป็นการพูดเนื้อหานะครับพี่จุ้ยเล่าซะเยอะแล้วก็ชั่วโมงหลังก็ เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะครับก็แต่ละคนก็เล่าหรือว่ามีคำถามมีอะไรเงี้ย มันก็เป็นบรรยากาศดีๆนะมันก็เพลินดีผมผมไม่รู้สึกว่าได้เรียนเลยนะก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีเนื้อหานะเนื้อหาดีเลยนะครับแต่ว่ามันรู้สึกผ่อนคลายมันไม่เหมือนกับไปเรียนแบบออนไลน์แบบนั่งจ้องแล้วก็มีคลิปแล้วก็จดตามอย่างนั้นน่ะไอเรียนแบบนั้นก็โอเคนะแต่ว่าแบบนั้นจะล้านะจะเหนื่อยอันนี้เพลินๆแต่ขนาดเพลินๆเนี่ยผมจดมาได้เยอะเลย ผมออกตัวก่อนไอ้ที่จดมาทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นแค่เสี้ยวเดียวเอง ที่ที่อยู่ในคอร์สนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากให้ไปเรียนเอง แล้วจะรู้ว่าสไตล์เป็นแบบนี้ แต่ผมเล่าสไตล์ให้ฟังก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเกิดบางคนเขา expect ว่าโอ๊ยคอร์สสองชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีสไลด์สอง สองร้อยหน้า แล้วพี่จุ้ยจะต้องมาพูดตามสไลด์สองร้อยหน้า อันนั้นจะไม่ใช่ อันนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ท่านนะครับ จุ้ยสอนจีบเนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยพี่จุ้ยเขาก็เริ่มต้นบอกว่า ให้เราเนี่ยรู้จักแนะนำตัวนะ คือแนะนำตัวหมายความว่าเราอยากจะขายของเนี่ยนะ ก็เราอาจจะต้องพยายามแนะนำตัวให้มันน่าสนใจ ไม่ใช่บอกว่า ผมชื่อนพดล ร่มโพธิ์ผมเป็นอาจารย์ สอนหนังสืออะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่น่าสนใจนะครับ ลักษณะก็คือให้เรามี มีเรื่องมามาบอกมาบอกเนี่ยไม่ใช่มาถึงมาขายเลยนะนะครับ มาบอกบอกอะไรก็ได้ครับนะ หรือจะมีอะไรอยากจะให้เขาอะ เช่นเรามีเทคนิคอะไรดีๆ เราอยากจะมาแชร์มาให้นะครับแล้วค่อยเป็นมีอะไรอยากจะขาย ลองเข้าไปดูในเพจของพี่จุ้ยศุ บุญเลี้ยงเนี่ยนะครับชื่อนี้แหละฮะศุ บุญเลี้ยงเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่จุ้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตพี่จุ้ยเป็นยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย อันนั้นคือบอก หรือว่าพี่จุ้ยจะมีอะไรมามาแชร์ให้ฟังวิธีการทำอันนู้นอันนี้ที่มัน work อะไรเงี้ยอันนี้คือให้ แต่บางบางครั้งพี่จุ้ยก็จะมีบอกว่าเออถ้าใครสนใจ tie-in นะพูดได้ง่ายคำว่า tie-in ก็คือลิงก์กับ product ของเรานะใครสนใจอาหารอันนี้สั่งได้ที่นี่นะ ใครสนใจหนังสือเล่มนี้สั่งได้ที่นี่นะ อันนี้คือจะขาย เพราะนั้น message ต้องชัดชัดเจนนะว่าจะบอกจะให้หรือจะขาย นะเพราะฉะนั้น เอ่ออย่าอย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเปิดเพจมาจะขาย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 ไม่มีใครอยากตามเพจแบบนั้นอยู่แล้วถูกไหมครับ พี่จุ้ยเล่าเคสให้ฟังเยอะแยะเลยครับ เช่น การตั้งชื่อให้เสื้อ ของตัวเองเพื่อขายอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเคสว่าเสื้อตัวนี้มันชื่อ สมชายอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ดูดูมันมีตัวตนนะ เสื้อตัวนี้ชื่อชื่ออะไรดีล่ะเอ่อเอ่อชื่อเปิ้ลชื่ออะไรเงี้ยเออคนก็ขายได้นะนะครับนะ หรือการส่งใบปลิว พร้อมสินค้า อันนี้ผมไม่ทันคิดนะ แต่จริงๆเขาทำกันเยอะแยะนะ หลายคนก็เคยเห็นใช่ไหม บางทีเวลาเราขายขนมอะยกตัวอย่างนะ เราอาจจะขายเขาอาจจะสั่งขนมชั้นเราไปเนี่ย เราก็ส่งขนมชั้นแต่ถ้าส่งเฉพาะขนมชั้นเฉยๆมันก็รู้แค่ว่ามีขนมชั้นใช่ไหม เฮ้ยเราส่งใบปลิวว่าเราทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองด้วยนะ คนก็อ่านแล้วเออเอออยากกินทองหยิบเว้ยสั่งเพิ่มอย่างเงี้ย ผมผมไม่เคยทำแต่จริงๆเป็นไอเดียที่ดีนะ เวลาผมขายหนังสือเนี่ยผมจะมีหนังสือเก่าๆที่อาจจะยังเหลืออยู่ในสต็อกอยู่เนี่ยผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยในฐานะที่คุณซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย คุณมีโปรโมชั่นคุณสามารถซื้อเล่มเก่าได้ภายใน ได้ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปอย่างเงี้ยมันก็กระตุ้นการขายเล่มเล่มเล่มที่ยังเหลืออยู่ได้พอสมควรนะอันนี้อันนี้คิดแบบ จากจากการเข้าไปเรียนกับพี่จุ้ยเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยมันก็ส่งผลนะเวลาถ่ายรูปเพื่อให้เขาเห็นสินค้าบางทีเราอธิบายด้วย text ด้วยด้วยด้วยคำพูดเนี่ยมันอธิบายแล้วมันมองไม่เห็นภาพพอเห็นรูปเนี่ย ก็ คนก็อาจจะอยากซื้อมากขึ้น แต่ก็อย่าไปกลัวนะพี่จุ้ยก็บอกว่าอย่าไปกลัวว่ารูปมันจะต้องแบบ สวยงามแบบเนี้ยบไปจ้างจ้างจ้างช่างถ่ายรูปหลักหลายหมื่นมาถ่ายอะไรเงี้ยเขาบอกบางทีหลังๆเนี่ยสินค้าที่ถ่ายรูปสวยเนี่ยบางทีคนไม่ค่อยไว้วางใจนะว่ามันเฟกเพราะว่าที่เขาบอกรูปไม่ตรงปกไงของไม่ตรงปกอ่ะคือปกมันสวยเวอร์เลยอ่ะร้านอาหารเนี่ยตัวดีเลยนะคือบางทีถ่ายรูปซะเวอร์แบบโอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ไปซื้อมันจี๊ดเดียวแล้วเราผิดหวังป่ะผิดหวังนะเพราะนั้นบางทีถ่ายรูปแบบ real ๆ real ๆก็คือของจริงนี่แหละไม่ต้องตกแต่งอะไรมากเนี่ยก็อาจจะขายได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของขวัญเนี่ย ของที่เป็นของขวัญเนี่ยเออผมชอบแนวคิดนี้ พี่จุ้ยบอกว่าของที่จะให้แบบผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จุ้ยสอนจีบใช่ไหมเขาก็พูดถึงการจีบผู้หญิงด้วยนะ คือบางทีไม่จำเป็นต้องแพงนะ แต่ต้องให้เขารู้ว่าเราพยายามมากแค่ไหนบางทีของทำเองเนี่ยมันมีคุณค่าในจิตใจมากกว่าซื้อของแพงๆด้วยเพราะของแพงๆเนี่ยมันใครมีเงินก็ซื้อได้ถูกปะ ไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชายจะไปต้องซื้อของถูกให้คุณผู้หญิงนะไม่ใช่นะจะซื้อของแพงผมก็ไม่ว่านะถ้าเราสามารถมีเงินซื้อได้อะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเงินเนี่ยมองมองมุมนี้ครับบางทีมันอยู่ที่จิตใจครับ เราแบบเราถักถักเสื้อให้เขาถ้าเกิดเราถักเป็นนะแล้วมัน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 ใส่ได้นะเฮ้ยมันปลื้มนะ นะครับมันมันมีแบบมีคุณค่าทางจิตใจอะนะครับ พี่จุ้ยแนะนำไอ้ตัวเว็บ ชื่อ Canva Canva เนี่ยผมใช้อยู่นะครับเอาทำทำรูปนะอย่างรูปปกของพอดแคสต์ทุกตอนเนี่ยผมก็ทำเองนะผ่าน Canva คือคือผมให้ลูกศิษย์ช่วยช่วยทำ template ให้แล้วก็ตัวผมก็เอามาคีย์มามาทำมาใส่รูปปกหนังสือมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าโปรแกรมก็คือ KineMaster นะครับ K I N E M A S T E R ผมยังไม่ไม่ไม่เคยได้ใช้ KineMaster นะแต่ว่าก็ก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ แล้วไอ้บางคนก็บอกว่าเอ๊ แล้วถ้าเกิดเราไอ้เรื่องที่จะบอกจะให้จะขายเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ เออ มันไม่เกี่ยวข้องกับ product เราเลยได้ไหมพี่จุ้ยบอกได้ดูมิชลินดิ มิชลินเนี่ยยังพูดถึงการให้ดาวร้านอาหารจนกลายเป็นดังกว่าจะจะดังกว่ารถยนต์ละไอ้ไอ้ ไม่ใช่รถยนต์ยางรถยนต์ใช่ไหมเขาขายยางรถยนต์นะแต่ว่ากลายเป็นว่าร้านนี้มิชลินไม่ใช่ร้านมิชลินสามดาวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ร้านขายยางรถยนต์ที่ดีเด่นนะมันคือร้านอาหารแต่มันก็มีความเชื่อมโยงถูกปะ คือมันก็เราจะไปร้านอาหารเราก็ต้องมีการเดินทางเนี่ยมันก็ลิงก์กับแบรนด์เราได้เหมือนกันนะ เอ่อ อันนั้นเป็นเป็นครั้งแรกนะแล้วพี่จุ้ยก็ให้การบ้านมาให้ไปแนะนำตัวซึ่งผมก็ไปเหมือนเดิมอ่ะผมก็ส่งการบ้านพี่จุ้ยก็มีคอมมงคอมเมนต์ซึ่งดีมากนะครับเป็นประโยชน์ในการแนะนำตัวต่างๆพี่จุ้ยบอกว่าสั้นไปให้เพิ่มหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยพี่จุ้ยพูดถึงเรื่องของ storytelling ผมพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่านี่แค่โครงกว้างๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยมีก็แปดชั่วโมงอ่ะก็ก็มีรายละเอียดมากมายกว่านี้นะก็เล่าให้ฟังว่า คือเขาบอกคนเราเนี่ยชอบชอบเรื่องเล่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอยากอะไรอยากจะบอก เราอยากจะเล่าเนี่ยเราเล่าไปเลยฮะ แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะ ลิงก์กับสินค้าก็ได้ แต่ก็อย่าไปโฟกัสมาก คือบางคนก็จะพยายามเล่าให้มันเข้าสินค้าให้ได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องนะ คืออย่าไปไปไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราขายนะครับ คราวนี้หลักการคือพี่จุ้ยบอกอีกคำหนึ่งที่ผมจดมานะ บอกว่าเวลาเราทำอะไรแล้วมันมันไม่ไม่ work เนี่ยเราก็ต้องเตือนเขา ก็เหมือนกับเวลาเราเราเรา เรามีเรื่องเล่าอ่ะเราก็มีความตั้งใจที่จะเตือนคนอ่านนะครับ บอกขนมครกร้อนเราก็ต้องเตือนเพื่อนเนาะว่าขนมครกมันร้อนนะ คราวนี้อยากจะทำให้ storytelling เนี่ยมันมีมันมีแบบ จะเรียกว่าอะไรนะ มีมิติ มีความน่าสนใจเนี่ยก็ต้องมีตัวละครนะ เราเล่าเรื่องเราเราเล่าเรื่องเพื่อนเรานะครับ มีอารมณ์ใช่ไหมมันก็มีเคยดูพวก พวกประกันไหมประกันชีวิตเนี่ยในเรื่องเล่าบางทีน้ำตาไหลเลยนะ ดูคลิปน้ำตาไหลเลยเห็นไหมมันมีอารมณ์นะเขายังไม่ได้พูดประกันอะไรมากมายเลยนะ มีไทม์ไลน์ใช่ไหมมีไทม์ไลน์คือเริ่มต้นเกิดกลางเรื่องท้ายเรื่องเป็นยังไง แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะทำให้เรื่องเล่าเรามีมีเสน่ห์นะครับ มีความสนใจ ซึ่งแน่นอนครับการบ้านในครั้งที่สองที่พี่จุ้ยทำก็คือให้เราไปเขียน storytelling นะ ให้ไปเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ผมก็ทำการบ้านมานะครับ บางทีผมก็ผมก็เล่าแต่ว่าผมก็ได้รับคอมเมนต์มาว่าของผมเรื่องเล่ามันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ ดูเหมือนทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดี ผมก็เล่าเรื่องที่ที่มาของพอดแคสต์ผมนะครับ ซึ่งปัญหาผมก็เล็กนะ มันก็ดราม่ามันก็น้อยหน่อย แต่ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าเนี่ย จริงๆเขาบอกเรื่องเล่าที่ดีมันต้องแตกต่าง แล้วมันต้องมีความขัดแย้ง มันก็แบบโอ้ทำยังไงดี คนไม่ฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็พบ solution นะครับ คือบางทีมันต้องมีข้อจำกัดนะ พี่จุ้ยพูดคำหนึ่งบอกข้อจำกัดเราต้องยอมรับ แต่ไม่จำเป็นต้องยอมจำนน ผมชอบคำนี้นะ ก็เอามาเล่าให้ฟังอีกเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของของเรื่องเล่าเนี่ย ผมก็มีคำถามพี่จุ้ยนะครับ ถามอยู่ในคลาสว่ามันแบบต้องเขียนบ่อยแค่ไหนเขียนทุกวันเลยหรือเปล่านะครับ ก็ได้คำตอบว่ามันก็อาจจะไม่จำเป็นแต่มันก็ต้องสม่ำเสมอ มันไม่ใช่ว่าเขียนทีนึงแล้วหายไปอะไรเงี้ย ซึ่งพอผมถามว่าพอเขียนทุกวันเนี่ยมันไม่ตันหรอครับ ซึ่งคำตอบที่พี่จุ้ยตอบมาว่ามันก็ต้องหา input เข้ามาเยอะๆเนาะเราก็ต้องมีเรื่องเล่านะ แล้วมันก็มีแนวคิดมี concept ต่างๆที่เราคิดอยู่ในหัวนะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่สนใจ พี่จุ้ยให้ไอเดียนะ บอกว่าบางทีเราคิดไปเองว่าเรื่องเล่ามันจะต้องแบบดราม่าสุดฤทธิ์อะไรเงี้ย คือเรื่องเล็กๆ จริงๆเราอาจจะคิดว่าไม่เห็นน่าจะเล่าเลย แต่ว่าพอเล่าแล้วน่าสนใจ เช่น เราเปิดร้านขายอาหารเนี่ยลูกค้าคนแรกเราคือใคร เออ น่าสนไหม แหม แต่ผมมันเล่ายากเนาะพอดคู่ฟังพอดแคสต์คนแรกผมคือใคร ภรรยามั้งนะ อารมณ์แบบนี้เนาะ หรือวันไหนที่เราขายไม่ได้เลย เออ เราก็ผมก็ไม่เคยคิดนี่ผมพยายามจะเล่าเรื่องพอดแคสต์นะว่า มันมีไหมวันที่คนไม่ฟังเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีเนาะแต่ว่ามันคงมีบางตอนนะอาจจะต้องไปขุดหน่อยไอ้ตอนไหนที่คนฟังน้อยสุดอะไรเงี้ยเออมันเราไปพูดอะไรวะทำไมคนไม่ฟังนะครับหรือ มันมีใครไหมที่เราให้คำปรึกษาแล้วเขาชีวิตเปลี่ยน เออหลายคนก็กรุณาเขียนมาหาผมนะบอกขอบคุณพอดแคสต์ผมมากเลยเพราะว่าฟังพอดแคสต์ผมแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ชีวิตดีขึ้นนู่นนี่นั่นเออจริงๆเราควรจะเอามาเล่ามั้งเนอะแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะไม่ใช่เอาชื่อเขามาเปิดเผยอะไรเงี้ยไม่ถูกนะ อันนั้นก็เป็นครั้งที่สองนะครับ อ่าพอมาครั้งที่สามที่เจอกันนะครับอ่าครั้งที่สามเนี่ยคุณพี่จุ้ยก็เล่าพูดถึงวิธีการเขียนต่างๆนะ ก็ชอบนะครับก็อย่างที่ว่านะพี่จุ้ยก็เป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะพี่จุ้ยบอกว่าการเขียนเนี่ยบางทีมันดีกว่าพูดเพราะว่าคนอ่านพร้อมจะอ่านมากกว่าคนฟัง คือเวลาเราไปเจอนะใครเราไปพูดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาพร้อมที่จะฟังเราหรือเปล่าแต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ยถ้าเขาไม่พร้อมที่จะอ่านเขายังไม่อ่านอยู่แล้ว ถ้าเขาพร้อมก็ถึงเขาจะมาอ่านเนี่ยเพราะฉะนั้นเออก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าครั้งที่สามก็มีการบ้านนะการบ้านเป็นการบ้านที่ท้าทายที่สุดเลยก็คือให้ทำคลิปหนึ่งนาที นะทำคลิปอะไรก็ได้ให้ให้รู้จักวิธีการเล่าเรื่องต่างๆนะครับ พี่จุ้ยยังมีโจทย์ข้อหนึ่งฮะบอกว่าห้าม ในคลิปห้ามพูดคำว่าวันนี้กับคำว่านะครับนะ ผมต้องบอกว่าเป็นคนที่ติด แล้วแล้วสองคำนี้เป็นคำที่ติดเวลาเปิดคลิปมาเนี่ยวันนี้ผมอยากจะมาเล่าวันนี้ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม หนึ่งนาทีนี่ดูไม่ยากนะผมผมเล่าหนังสือเล่มหนึ่งนะครับนะหนังสือ เอ่อเกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก็พูดนะครับ เดี๋ยวก็พูดวันนี้เดี๋ยวก็พูดนะครับทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ก็ผ่านมามาได้นะพี่จุ้ยก็มีข้อแนะนำเหมือนเดิมนะผมยังเอามาคลิปเอาคลิปมาลงที่ ที่ใน Nopadol's Story Podcast เลยครับนะ ก็ วันนั้นพูดถึงเรื่องประมาณนี้แล้วก็มีคำถามคำตอบนะผมผมเห็นเพื่อนๆวันนั้นอาจจะถามน้อยก็เลยมีโอกาสถามได้เยอะนะ ผมเลยถามคุณพี่จุ้ยว่าพี่จุ้ยเคยทำโพสต์ทำอะไรต่างๆไปเนี่ยแล้วเจอ negative comment ไหมคำถามคือพี่จุ้ย คงเจอแหละนะครับพี่จุ้ยจัดการมันยังไงนะครับ พี่จุ้ยตอบน่าสนใจนะพี่จุ้ยบอกว่าจริงๆเขาเป็นคนชอบ negative comment นะ คือ negative comment เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเองได้พัฒนาได้ปรับปรุงนะครับถ้าคอมเมนต์นั้นไม่ใช่คอมเมนต์แบบบ้าบอคอแตกนะ พี่จุ้ยเคยบอกว่าทำคลิปทำอะไรนะโพสต์เกี่ยวกับปลาเค็มไปเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาว่า ปลาเค็มเนี่ย มัน มัน มันเค็มไปอารมณ์แบบนั้นนะพี่จุ้ยก็เลยได้ได้ได้ไอเดียว่าเออจริงๆปลาเค็มมันต้องไม่เค็ม นะหรือแกงจืดจะต้องไม่จืดนะครับต้องมีรสชาตินะคือก็เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงนะครับ แล้ว คอมเมนต์พวกนี้มันจะทำให้เรา ให้เราดีขึ้นนะครับอย่างพี่จุ้ยก็บอกผมนะบอกว่าผมเนี่ย สุภาพไปนะในการจัดพอดแคสต์เนี่ยอาจจะมีความสุภาพทำให้บางทีมันมันขาดความเร่าร้อนขาดความมีรสชาติในบางในบางเรื่องเออผมก็ฟังนะก็แบบเออเออก็จริงนะใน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 หลายบริบทนะครับ อีกอันนึงก็คือพูดคำว่านะครับอย่างเงี้ยถ้าเราพูดบ่อยอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะพี่จุ้ยก็เอาคลิปมาเปิดอะไรเงี้ยนะ พูดบ่อยมันก็ไม่ดีนะเพราะคำว่าครับเนี่ยมันจบมันเป็นคำปิดนะก็ก็เป็นก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับทำให้เราพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายในครั้งที่สามไว้บอกว่าบางทีเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าทำอะไรถึงสำเร็จคือไม่ทำอะไรถึงสำเร็จ เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ชอบนะ พอมาถึงครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่เนี่ยมีเรื่องราวเยอะเลยครับที่พี่จุ้ยเอามาฝากนะ อันแรกคือพี่จุ้ยบอกว่าเวลาขายของบางคนเนี่ยท้อใจว่าโอ้ย Facebook เนี่ยมีเพื่อนตั้งหลายพันทำไมขายได้หลักสิบเองคืออย่าไปคิดว่าเพื่อนเยอะแล้วทุกคนจะซื้อของเรานะเรายังไม่ซื้อของเพื่อนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า เออจะต้องมีแบบเพื่อนเพื่อนพันคนจะจะมียอดขายพันพันออเดอร์อย่างเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็อย่าไปคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองรวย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 นะครับให้คิดว่าทำยังไงให้คนที่เกี่ยวข้องรวยไปด้วยนะไม่ใช่เราจะรวยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะ อีกอันนึงคือที่ชอบเป็นบทเรียนคือบอกว่า ทำตามคนที่ทำสำเร็จเนี่ยเราไปทำต่อเนี่ยมันอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้ แต่ถ้าคนที่ล้มเหลวเนี่ย ถ้าเราไปทำตามเขาเนี่ยเรามักจะล้มเหลวแน่นอน พอยต์คือเราควรจะคุยกับคนที่ล้มเหลวบ้างนะครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปเดินตามเขา คือพี่จุ้ยบอกว่าไปเปิดร้านกาแฟนะครับ ไปทำตามคนที่แบบสำเร็จแล้วเนี่ยคือเราอาจจะทำแบบเขาไม่ได้บริบทไม่เหมือนกันหรือทำแล้วอาจจะไม่สำเร็จเหมือนเขา ก็แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามไปคุยนะก็ไปคุยได้แต่ไปคุยคนที่เปิดร้านแล้วมันปิดไปอ่ะ เออเขาทำยังไงเพราะถ้าเกิดเราทำแบบเขาโอกาสที่จะปิดแบบเขาจะสูงมากนะครับ วันนั้นเนี่ยพี่จุ้ยมีสไลด์มานะครับแล้วตัวสไลด์ก็จะมีเรื่องราวอยู่เยอะเลยที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะผมก็ตัดมาบางช่วงบางตอนนะอย่างที่บอกว่าที่ผมมามาเล่าให้ฟัง ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยมันมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของของคอร์สนี้นะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าวิธีการขายสินค้าเนี่ยมันมีลักษณะเป็นผู้นำนะท่านจะทำนู่นทำนี่เป็นคนแรกเป็นนักผจญภัยอย่างพี่จุ้ยเนี่ยจะเป็นนักผจญภัยนะเดินทางไปนู่นไปนี่ explore เป็นผู้ประกาศประกาศข่าวผู้ประกาศข่าวคือคนให้ความรู้พี่จุ้ยบอกอย่างผมเนี่ย ในใน Nopadol's Story เนี่ยออกมาที่ธีมของผู้ประกาศข่าวคือให้ความรู้ หรือเป็นฮีโร่จอมมึนฮีโร่จอมมึนก็เป็นลักษณะที่แบบ แบบต๊องๆหน่อยขำๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ผมไม่รู้ว่าคำว่าฮีโร่จอมมึนพี่จุ้ยมาจากไหนนะแต่ว่าเออก็ก็ก็เห็นไอเดีย ผมก็มีคำถามบอกว่าเอ๊ะแล้วเราแล้วเราจะต้องเป็นแบบเดียวหรือเปล่าจุ้ยก็บอกไม่จำเป็นแล้วก็เรามีธีมของเราได้เรามีแบรนด์ของเราได้แต่ว่าเราอาจจะสวิชบางบางครั้งเราอาจจะขำๆมั่งก็ได้นะครับ Nopadol's Story ก็อาจจะเป็นมีมีมีพลิกธีมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเละเทะไปหมดนะ กับเรื่องพล็อตเนาะการเขียนเป็นพล็อตเนี่ยมันก็จะต้องมีจุดเปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยนะครับมีอดีตไม่เคยทำอะไรปัจจุบันเราทำอะไรนะครับเล่าความลับ มีตัวอย่างของผู้ใช้จริงเอามาเล่าอย่างเงี้ยนะฮะ พูดถึงเรื่องเล่าเนี่ยก็มีเรื่องเล่าหลายแบบเช่นเรื่องเล่าเชิงคุณค่าเรื่องเล่าของผู้ก่อตั้ง Nopadol's Story ใครก่อตั้งมาร้านกาแฟนี้ร้านอาหารนี้ใครก่อตั้งมาหรืออะไรเงี้ยนะครับเรื่องเล่าที่ย้ำเป้าหมายนะฮะหรือว่าเรื่องเล่าจากลูกค้าอันนี้ก็ชัดเจนให้ลูกค้ามาเล่า หรือ พี่จุ้ยเอามาจากหนังสือของญี่ปุ่นนะเทคนิคการสร้างคำที่ทรงพลังนะเช่น คำที่มีคำว่าเซอร์ไพรส์อยู่คำที่มันมีอารมณ์ของความประหลาดใจอยู่ยังไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันเกิดสิ่งนี้เราอยากฟังแล้ว คำซ้ำนะครับซ้ำพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเนี่ยเราฟังนักการเมืองเราจะเห็นคำบางคำที่ซ้ำเนาะ นะครับ ปฏิกิริยาของร่างกายเช่นคำว่าอร่อยจนลืมหายใจอย่างนี้มันคือปฏิกิริยาของร่างกายนะ ลุ้นระทึกนึกติดตามเฮ้ยโอ้โหเคยอ่านเรื่องเล่าไหมแบบมันยังไงวะตกลงมันจะยังไงเราอ่านโอ้โหเหมือนนิยายอ่านแบบ ติดมืออะอารมณ์แบบนั้นนะนะ ความรู้สึกขัดแย้งยกตัวอย่างเช่นวาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไหร่บุญบั้งไฟถึงไหนถึงกันอย่างเงี้ยคือขัดแย้งใช่ไหมมีวาเลนไทน์เข้ามากับบุญบั้งไฟหรือว่า อย่าใช้สมองให้ใช้หัวใจเออจริงๆก็บอกให้ใช้ใจก็พอแล้วแต่ว่าอย่าเอาสมองมาขัดแย้งอย่างเงี้ย หรือคำข้ามสายพันธุ์นะเช่นหิวแสงหิวกับแสงกินเข้าไปได้ยังไงไม่รู้แต่เรามาประกบกันใช่ไหมเสียงเขียวเขียวมันเป็นสีมันไม่ใช่เสียงแต่เรารู้เลยว่าเสียงเขียวมันเสียงแบบไหนใช่ไหม เราเราจะอ่านตัวเธออย่างเงี้ยอ่านเธอเราเป็นมนุษย์มาอ่านไม่ได้แต่ว่าพอบอกอ่านเธอเรารู้สึกว่าเรากำลังจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวเธอหรือว่ารสชาติสว่างไสว อารมณ์แบบนี้ลองลองพวกนี้เป็นเป็นการเขียนนะเนาะเทคนิคการเขียนซึ่งพี่จุ้ยก็มี เรียกว่าพรสวรรค์พรแสวงมีมีความสามารถเรื่องนี้มากๆนะฮะ แล้วก็ บอกว่าเราอย่างที่บอกนะเราควรจะยึดหลักบางอย่างแต่ว่าลองใช้แบบอื่นๆด้วยนะ ตอนสุดท้ายที่ผมชอบคือพี่จุ้ยบอกว่า ให้เราเนี่ยคือพี่จุ้ยเอาคลิปมาเปิดผมก็มีคลิปแนะนำหนังสือผมเนี่ย บอกว่าแต่ให้คนวิจารณ์เนี่ยนะบอกสองชอบกับหนึ่งอยากสองชอบก็คือชอบอะไรนะครับชอบอะไร แล้วหนึ่งอยากคืออยากให้เราทำอะไร ก็เหมือนจะให้เราปรับปรุงอะไรนั่นแหละทำแบบนี้แล้วมันจะแบบดีอุ้ยผมชอบมากนะ คือมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่พี่จุ้ยพูดคนเดียวนะครับ คนที่อยู่ในคลาสเองเนี่ยก็ร่วมกันแชร์ช่วยร่วมกันพูดนะ ผมเอาเอาของผมเลยกันของคนอื่นผมไม่เล่ากันแล้วกันของผมเนี่ยผมก็แนะนำหนังสือเนี่ย ก็บอกว่าสองชอบก็บอกชอบโทนเสียงอาจารย์นะครับ ชอบอ่าชอบชอบข้อมูลความรู้นะ แต่ว่าหนึ่งอยากก็บอกว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ยิ้มบ้าง เวลาอาจารย์พูดคำว่าความสุขอาจารย์ยิ้มหน่อยนะครับ หรือพี่จุ้ยบอกว่าอยากให้อาจารย์เนี่ยโชว์รูปหนังสือหน่อย เพราะว่าหนังสือโชว์แว็บเดียวเองไม่ค่อยเห็นนะครับ บางคนก็บอกอยากให้ผมมี feeling มากขึ้น ใส่อารมณ์มากขึ้นนะครับ สุดท้ายสำหรับคอร์สนี้ก็สรุปออกมาว่าเออการการขายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าจะต้องขายสินค้าประเภทนั้นเท่านั้นนะมันยังมีการขายต่อเนื่องไปได้เยอะแยะนะบางคนขายหนังสือแล้วอาจจะทำคอร์สอาจจะทำนู่นนี่นั่นได้อีกเยอะ แล้วตอนสุดท้ายวันนั้นก็เลิกเลิกดึกเลยนะเลิกเกินเวลาไปตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งหรืออาจจะสี่สิบห้านาทีด้วยพี่จุ้ยก็บอกว่าสองชอบหนึ่งอย่างกับ กับคอร์สจุ้ยสอนจีบเนี่ยมีอะไรผมก็เล่าส่วนของผมให้ฟังนะผมบอกว่าผมชอบบรรยากาศ มันเหมือนล้อมวงคุยกันครับมันไม่เหมือนเรียนหนังสือเลยทุกคนเปิดกล้องส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมชอบพี่จุ้ยให้การบ้านเพราะว่าพี่จุ้ยเนี่ยผมรู้ผมเป็นอาจารย์นะว่าการให้การบ้านเนี่ยงานหนักไม่ให้ก็ไม่มีใครว่าหรอก แต่ให้เนี่ยคนให้เนี่ยงานหนักแล้วพี่จุ้ยตอบคำถามพี่จุ้ยไม่ได้สอนแค่คอร์สนี้คอร์สเดียวนะพี่จุ้ยสอนทั้งหลายคอร์สนะแล้วคนเรียนก็แบบ สี่สิบห้าสิบ คนอะไรเงี้ยรวมทั้งหลายคอร์สผมว่าเกิน หกสิบเจ็ดสิบ คนมั้งผมไม่แน่ใจนะคอร์สอื่นผมไม่แน่ใจแต่ว่าเยอะแหละ แล้วต้องตรวจการบ้านเดี่ยวอะ แล้วพี่จุ้ยส่งไปนะไม่นานนะครับส่งไปแป๊บเดียวตอบกลับตอบกลับมาคอมเมนต์คอมเมนต์มาผมแก้ส่งกลับไปใหม่พี่พี่จุ้ยตอบอีกคือเราไม่ expect ว่าแกจะตอบ สองสาม รอบนะแต่แกก็ใครทำแกก็ตอบอะแกก็เปิดโอกาสให้ทำให้ตอบ แล้วมันเป็นประโยชน์กับกับเรานะผมก็ สองชอบนะหนึ่งอย่างของผมผมอยากให้พี่จุ้ยทำไปเรื่อยๆครับนี่พี่จุ้ยบอกแล้วนะว่าปีนี้จะไม่ทำเพราะว่าจะไปเขียนหนังสือไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอามาเล่าให้ฟังอันนี้ก็ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าสมัครเมื่อได้ยังไงไปตามเพจกะทิกะลานะครับลองดูครับ หรือ เพจพี่จุ้ยอะชื่อศุ บุญเลี้ยงอะครับ ก็ก็ search ดูได้นะแต่ว่าเข้าใจว่าพี่จุ้ยพูดไว้นะผมไม่แน่ใจว่าไม่แน่เดี๋ยวเกิดมีเสียงเรียกร้องเยอะพี่จุ้ยอาจจะเปิดก็ได้คือบอกว่าปีนี้อาจจะขอขอแค่นี้ก่อนเหนื่อย <laughs> ก็จะได้ไปทำอย่างอื่นนะ เล่ามาทั้งหมด เน้นอีกรอบไม่ใช่เศษเสี้ยวเป็นแค่เศษไม่ใช่ไม่ใช่คังคอร์สนะคือเศษเสี้ยวมากกับกับความรู้ที่ได้นะครับ แนะนำถ้าพี่จุ้ยเปิดนะครับถ้าจุ้ยสอนจีบก็เป็นเรื่อง marketing อะแหละเรื่องการตลาดแต่ผ่านการเขียนผ่านการทำคลิป อะไรอย่างเงี้ยคือคือคือถ้าคุณรู้จักพี่จุ้ยเอางี้แล้วกันลองดูก็แล้วกันครับว่าแกก็ทำมาหมดแล้วอ่ะก็เราก็ได้เรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็อีกครั้งนะครับขอมามามาแชร์แล้วก็มาเล่านี่วันก่อนนะ ก็พี่จุ้ยนี่ไม่ได้เกี่ยวกับคอร์สนะคือ get together อีกคนที่เคยเรียนคอร์สแปรรูปความฝันนะบอกเออทุกรุ่นมาเจอกันหน่อยมานั่งคุยความฝันกัน ไม่ได้เก็บตังค์นะเอาเอาคนกลุ่มเดิมๆเนี่ยโอ้โห ผมจดมาได้กี่หน้านี้ เดี๋ยวจะเปิดดูหกหน้าหกหน้าเดี๋ยวหลังเล่าให้ฟังวันหลังเล่าให้ฟังนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และมีความสุขนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.